ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องชายาจอมทัพ จอมทัพที่ 57 ใจกล้าจนได้เรื่อง การท่องเที่ยวของสองสามีภรรยาต้องสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วเมื่อมีการรับสั่งจากต้าเจี้ยนหัวฮ่องเต้ เรียกตัวเฉิงอ๋องต้าจวินเข้าเฝ้าเป็นการด่วนอ๋องหนุ่มกลับถึงวังก็เร่งผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วรุดไปเข้าเฝ้าโอรสสวรรค์โดยทันที หยวนเมิ่งซือเห็นว่าแม้ยังอยู่ในช่วงวันหยุดหลังแต่งงานที่โอรสสวรรค์ทรงประทานให้แต่จะนั่งนั่งนอนนอนกินแรงแม่ทัพนายกองท่านอื่นนั้นไม่เหมาะสม ทั้งกำหนดการเดินทัพใกล้เข้ามาแล้วนางควรช่วยแบ่งเบาภาระของหยวนหยูเหวินตรวจดูหนังสือราชการและฝึกทหารตำแหน่งพระชายาเมื่อได้รับยกย่องหมายถึงเกียรติยศของเฉิงอ๋องภรรยาต้องเป็นกำลังคอยสนับสนุนสามีและดูแลบ้านให้สงบสุขทว่า เรื่องบ้านเมืองก็ขาดตกมิได้เป็นแม่ทัพคุ้มไพร่พล หากไม่กระทำตนเป็นผู้นำแล้วผู้ตามจะเคารพได้อย่างไรไม่ว่าหน้าที่ใด ล้วนต้องทำให้ดีที่สุด อย่าให้ผู้คนครหาได้คำสอนจากท่านแม่ในวันแต่งงานนางล้วนจดจำขึ้นใจแม่ทัพน้อยสวมอาภรณ์รัดกุมเฉกเช่นบุรุษจึงค่อยชวนบุตรชายเดินทางไปจวนสกุลแม่ทัพหยวนด้วยกันระหว่างช่วงเช้าที่หมดไปกับการฝึกพลหอกซีไห่อดรนทนนั่งรอมารดาไม่ไหวหายตัวไปวิ่งเล่นกับหยวนอี้ชิงตั้งแต่หนึ่งชั่วยามแรกแล้วในช่วงบ่ายยังมีภารกิจตรวจสอบหนังสือราชการอีกกองใหญ่ก่อนจบลงด้วยฝึกซ้อมพลธนูนางและหยวนหยูเหวินเดินเหงื่อโชกโทรมกายกลับมาลานฝึกทั้งสองถึงเรือนใหญ่ยามบ่ายจัดโดยมีเสี่ยวอิงยกรินน้ำชาไว้รอ เสี่ยวอิงเพคะพระชายาช่วงนี้ข้าไม่ค่อยพบหน้าอาหยางสักเท่าไหร่เจ้าพอจะรู้หรือไม่ว่าเขาไปที่ใดนางรับน้ำชามาจิบแก้เหนื่อยอึกหนึ่งสาวใช้คนสนิทเหลือบซ้ายมองขวาเห็นว่าทางโล่งไม่มีผู้ใดค่อยกระซิบกระซาบกราบทูลผู้เป็นนายได้ยินว่าพวกบ่าวในวังพูดกันว่าบุรุษหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันกับอาหยางส่วนมากมักแอบลักลอบออกไปพบสตรีเพคะ นางนิ่งคิดไปครู่อาหยางนับว่าเป็นบุรุษหน้าตาดีหมดจดผู้หนึ่งจะรู้สึกสนใจสตรีก็ไม่แปลกประหลาดอันใดอาหยางก็เป็นบุรุษผู้หนึ่ง ถือเป็นเรื่องปกติ กลับเป็นเจ้าเสียอีกที่ข้ากังวลเพคะหยวนเมิ่งซือจ้องเขม็งสาวใช้คนสนิทกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้าแย่เจ้ากับอาหยางสนิทสนมกันมากไม่ใช่หรือ ใยใบหน้าถึงได้ยังผ่องใสอยู่ หรือข้าเข้าใจผิดไปเองว่าเจ้าชอบอาหยางเสี่ยวอิงโบกมือปฏิเสธเป็นพลวันใบหน้าจิ้มลิ้มแดงซ่านด้วยความเขินอายหาไม่ได้เพคะพระชายาบ่าวกับอาหยางเป็นเหมือนพี่น้องกันเท่านั้นที่สนิทสนมกันเพราะเป็นบ่าวจากเรือนเดียวกันจึงผ่านปัญหาหลายๆอย่างมาด้วยกันเพคะหยวนเมิ่งซือพยักหน้าหงึกๆระหว่างที่นางไม่อยู่ในเรือนเสี่ยวอิงและอาหยางคงผ่านความยากลำบากมาก เคยได้ยินว่าคนอ่อนแอมักถูกรังแกแต่ความเป็นจริงคนถูกอิจฉาริษยาเองก็ถูกรังแกเช่นกันขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกใช้วิธีใดเท่านั้น เจ้าสบายดีข้าก็หมดห่วง ขอบพระทัยเพคะพระชายาแม่ทัพน้อยยื่นผ้าส่งคืนสาวใช้หันถามหยวนอยู่เหวินพี่ใหญ่ทราบหรือไม่เจ้าคะว่าเสด็จพี่อยู่ที่ใดหานเฟิงนั้นโมโหเป็นฟืนเป็นไฟกระทืบเท้าปึงปังหอบเสื้อผ้าหนีกลับมาอยู่จวนแม่ทัพพี่ละปวดหูเหลือเกินหานเฟิงไม่ยอมปล่อยตัวพี่กลับเรือนจนกว่าจะระบายอารมณ์จบพี่ชายเอ่ยคร่ำครวญสีหน้าทรมานประกอบกับท่าทางหนวกหู ดูน่าสงสารไม่น้อยบ่าวได้ยินจากบ่าวไพร่ในวังพูดกันว่าองค์ชายถีบประตูห้องทำงานท่านอ๋องพังไม่เหลือชิ้นดีเพคะ ถึงขั้นทำลายข้าวของราวกับเด็กน้อยเช่นนั้นเขาคงเรียกร้องความสนใจอยู่กระมังหยวนเมิ่งซือป้องปากในตาหงเบิกโพรงไอ้ยาไม่ได้เชียวนะต้องบอกหน้าน้ำแข็งเสียแล้วคราวหน้าหากกลั่นแกล้งเปี่ยวเกอให้กลั่นแกล้งที่อื่นไม่อย่างนั้นทรัพย์สินได้พังพินาศกันหมด น้องอย่าได้โกรธเคืองหานเฟิงเลยเขาชอบทำตัวเป็นเด็ก เรียกร้องความสนใจเพราะมีเจ้าเป็นน้องสาวคนเดียวหยวนหยูเหวินวางมือบนไหล่บางเขากล่าวพลางยิ้มแย้มที่เสด็จป้าต้องการจับเสด็จพี่แต่งงานมีส่วนดีนะเจ้าคะ เขาจะได้เปลี่ยนไปหวงภรรยาแทนญาติผู้น้องอย่างข้า <laughs> หานเฟิงเป็นคนหัวรั้นยากนักหากเสด็จป้าคิดจับเขาให้เดินตามที่พระนางต้องการหยวนเมิ่งซือเห็นพ้องถึง9ส่วนถ้าเทียบความโอหังถือตัวกับเฉิงอ๋องต้าจวินแล้วแทบไม่มีผู้ใดกินกันลง ท่านพ่อกับท่านแม่จะพาไปเหอและอี้ชิงร่วมขบวนสินค้าไปที่แคว้นฉินด้วยจวนนี้คงว่างเว้นผู้คนสักระยะหนึ่งพี่สะใภ้กับเจ้าก้อนกลมอยู่แต่จวนแม่ทัพนานครั้งได้เปิดหูเปิดตาดูภายนอกบ้างก็ดีนะเจ้าคะ เฉิงอ๋องได้รับแต่งตั้งให้คุมทัพหลักร่วมกับเราสองพี่น้อง ตั้งแต่มีข่าวลือเรื่องเฉิงอ๋องต้าจวินซื้อซีอิ๊วเกรงว่าเหล่าทหารในกองทัพ คงอยากเห็นเขาจนเนื้อเต้นแล้วกระมัง นางกระแอมแผ่วเบาประหนึ่งว่ามีกระดูกชิ้นโตติดคอ ข่าวลือแทบสลายหายไปจนไร้ผู้คนสนใจเหตุใดพี่ชายนางถึงยังหยิบยกขึ้นมาพูดอีกเล่าขืนรู้ว่านางออกปากใช้หน้าน้ำแข็ง ไปซื้อซีอิ๊วแล้วก็ท่านแม่ได้โบยตีซือเจ๊จนก้นบวมเป็นแน่คงไม่กระมังบ้านอื่นก็ซื้อซีอิ๊วเหมือนกันบ้านอื่นถือว่าปกติแต่สำหรับเฉิงอ๋องนั้นเรียกว่าพิสดารเห็นจะได้แม่ทัพน้อยหัวเราะแห้งๆอย่าตอกย้ำความผิดมหันต์นี้ของนางอีกเลยเท่านี้เงาหัวก็แทบไม่เหลือให้ตั้งอยู่บนบ่าแล้วเปี่ยวเม่ยฉินหานเฟิงซ่อนตัวหลบหลังประตูชะโงกหน้ามองตาปรอยมายังนางหยวนเมิ่งซือนึกอยากตั้งโต๊ะกลางแจ้งบูชาฟ้าดินเสียให้รู้แล้วรู้รอดญาติผู้พี่มาได้จังหวะนักเชียวหานเฟิงตัวเจ้าก็ออกจะใหญ่โตปานนั้นหลบหลังประตูไปก็ไม่มิดหรอก นางปรบมือชื่นชมถ้อยคำพี่ชายในใจอย่างบ้าคลั่งช่างกล่าวได้จิกกัดผู้คนนักเสี่ยวอิงเจ้าไปตามซีไห่ให้ข้าทีเพคะพระชายาฉินหานเฟิงถลึงตาเดินกระแทกไหล่ใส่หยวนหยูเหวินจนอีกฝ่ายเซไปเล็กน้อยญาติผู้พี่ฉีกยิ้มดูหน้าเอ็นดูกระเถิบตัวเข้าใกล้ญาติผู้น้องทีละก้าวพลางสะกิดต้นแขนหญิงสาวเบาๆเปี่ยวเมยคือว่านะเย็นนี้พี่ว่างว่างมากว่างอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยคนตัวเล็กฟังพลันรู้สึกไม่ชอบมาพากลเปียวเกอกำลังวางแผนเอาคืนหน้าน้ำแข็งอยู่ใช่หรือไม่นางขอไม่รับรู้เรื่องของสองบุรุษจะผิดไหมนะ เย็นนี้ข้ามีดีเลยพี่จะได้ไม่ทำให้เจ้าต้องลำบากฉินหันเฟิงโอบบ่าญาติผู้น้องอย่างร่าเริงผิดกับคนตัวเล็กในอ้อมแขนและสีหน้าเอือมระอาของหยวนหยูเหวินลิบลับเจ้าแม่เงินกู้รู้สึกหัวเราะไม่ออกร้องไห้ก็ไม่ได้เหตุใดเปี่ยวเกอถึงได้กล่าวรวบรัดตัดความเอาเองโดยไม่ถามความเห็นนางสักคำ ถามนางสักครึ่งคำเถิดนางขอร้องเสี่ยวซือแม่ทัพน้อยหันขวับตามเสียงเรียกซึ่งแฝงไปด้วยกระแสอารมณ์เกรี้ยวกราดอยู่บางเบาบางเบามากจนแทบจับไม่ได้นางลอบกลืนน้ำลายเมื่อเฉิงอ๋องต้าจวินแผ่รังสีแช่แข็งมาแต่ไกล ท่านพี่เฉิงอ๋องมาแล้วหรือเย็นนี้คงต้องรบกวนท่านกับเปี่ยวเมยฉินหานเฟิงนอกจากไม่ปล่อยหญิงสาวเป็นอิสระเขายังกระชับท่อนแขนแน่นขึ้นยั่วยุอ๋องหนุ่มด้วยสีหน้าระรื่นหยวนเมิ่งซือกุมขมับรู้สึกว่าอายุตนเองสั้นลงอีก10 ปีขึ้นมาในบัดดลเฉิงอ๋องต้าจวินยืนประจันหน้ากับฉินหานเฟิงดวงตาคมกริบทรงเสน่ห์นั้นราวกับมีไฟลุกพร้อมที่จะแผดเผาอีกฝ่ายให้เป็นจุนริมฝีปากบางยกโค้งอย่างน่าขนลุก เสี่ยวซือเปิ่นหวางมารับเจ้ากลับอ๋อพอดีว่าเปี่ยวเมยเชิญข้าไปด้วยท่านคงไม่ว่าอันใดใช่หรือไม่หยวนหยูเหวินส่งสายตาเวทนาน้องสาวอยู่หลายส่วนนางอ้าปากค้างประหนึ่งคนเป็นใบ้ มองทางนั้นทีทางนี้ทีไม่รู้ว่าควรกล่าวสิ่งใดฝ่ายหนึ่งก็สามีอีกฝ่ายก็ญาติผู้พี่ส่วนเขาทางที่ดีควรหนีเอาตัวรอดกลับไปหาฮูหยินที่เรือนของตนโดยเร็วจะได้ไม่ต้องอยู่เป็นพยานรู้เห็น ท่านแม่ทัพน้อยเหลือบมองพี่ชายเพื่อขอความช่วยเหลือที่ไหนได้เขาวิ่งหนีไปโน่นแล้วท่านแม่ขอรับซีไห่มาพอดีเช่นนั้นข้าไปก่อนนะเจ้าคะ หากอยากจะประลองกันนะก็เชิญที่ลานฝึกนางคว้าตัวบุตรชายเดินหนีไปอย่างไม่คิดจะหันกลับมามองบุรุษทั้งสองตลอดทางพวกเขาทำตัวราวกับเด็กน้อย ตั้งแต่ขึ้นรถมาก็แย่งกันขึ้นจนถึงตลาดใต้ดินก็ยังไม่มีผู้ใดยอมอ่อนข้อชวนให้แม่ทัพน้อยรู้สึกวิงเวียนกับสามีและญาติผู้พี่ของตนนักนางอุ้มซีไห่ ใช้วิชาตีนผีวิ่งแนบเข้าโรงประมูลหลงจินนั่นเจ้าวิ่งหนีผู้ใดมาหรือหมอยาสูงวัยยืนมองหญิงสาวกระเตงบุตรชายวิ่งหน้าตั้งก่อนจะหยุดหอบหายใจพักเหนื่อย ท่านหมอฮาซันท่านมาถึงแล้วหรือ เจ้าเป็นผู้เร่งรัดข้าแต่ตนเองกลับมาสายหากไม่ต้องเหน็บเปี่ยวเกอกับเฉิงอ๋องมาด้วยข้าคงไม่ปล่อยให้ท่านต้องรอนานนักหรอกหยวนเมิ่งซือกระแอมกระไอพลางยืดตัวขึ้นเต็มความสูงนางนั่งลงข้างหมอยาจากดินแดนทะเลทรายปรับเปลี่ยนสีหน้าจริงจังเป็นการเป็นงานมากขึ้นเจ้าหนูโตขึ้นเยอะเชียว คารวะท่านหมอ ปีนี้ข้าอายุ7 ขวบปีแล้วขอรับซีไห่กำหมัดด้วยกริยานอบน้อมเจ้าดูไม่ติดมารดาเท่าเมื่อก่อนกล่าววาจาฉะฉานนับว่าถูกสอนมาดีหมอยาฮาซันหัวเราะวางมือลูบหัวเด็กชายซึ่งนั่งกึ่งกลาง ระหว่างเขาและหญิงสาว เจ้ามีอันใดจะทำการค้ากับข้าก็กล่าวมา ข้าต้องการให้ท่านปรุงยาขึ้นมาให้ข้าตำรับหนึ่ง ยาที่กินเข้าไปแล้วเหมือนคนตาย หมอยาสูงวัยเลิกคิ้วจนเห็นริ้วรอยบนใบหน้า ของแลกเปลี่ยนเล่า หยวนเมิ่งซือกรอกดวงตาไปมา มือเรียวชี้ไปยังตู้ขนาดใหญ่ด้านข้าง ความเจ้าเล่ห์ในดวงตาของหมอยาฮาซัน ชวนให้เท้ากระตุกขึ้นมาริกริก สมุนไพรชั้นเลิศ ทั่วจักรวรรดิของเฉินอัน บนตู้นี้ท่านสามารถหยิบใช้เท่าไหร่ก็ได้ ตามที่ต้องการ ตกลง เจ้าแม่เงินกู้ แทบกระอักเลือด ได้แต่ลูบลูบคลำคลำตู้หลังนั้นด้วยความอาลัยอาวรณ์ สมุนไพรชั้นเลิศ หากแปลเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็ อย่าให้พูดเลย พูดแล้วซือเจ๊เจ็บช้ำ เจ้าหนุ่มไม่มาหรือ หมอยาสูงวัยคร้านจะใส่ใจ กับท่าทางคร่ำครวญประหนึ่งกิจการล่มจมลงตรงหน้า เขาหรือจะเอาเปรียบนาง กลับกัน เขาต่างหากที่ถูกใช้งานหนัก ยาตำรับวิปลาสของหญิงสาว ใช่ว่าอยากปรุงก็ปรุงออกมาได้โดยง่ายที่ใดกัน ข้าทิ้งเขาไว้เองแหละ เจอเปี่ยวเกอที่ไร เป็นต้องทะเลาะกัน หากเขาไม่หึงหวงเจ้า ขึ้นมาแล้วจะรู้สึก แม่ทัพน้อย กระเด้งตัวขึ้นมาฉับพลัน ในตาหงสว่างวาบ หมอยาฮาซันกล่าวถูกต้อง หากวันหนึ่ง หน้าน้ำแข็งไม่หึงหวงขึ้นมา ซือเจ๊จะทำอย่างไรเล่า ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงสตรีเล่นงิ้วในเมืองหลวงทั้งหลาย คงได้ถกกระโปรงเตรียมพุ่งหน้า เข้าใส่สามีนางเป็นอย่างแน่นอน ไม่ได้การ ก้อนหินก้อนนี้ซือเจ๊เป็นคนค้นพบ สตรีไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาเชยชม ข้าเพิ่งนึกขึ้นได้มิควรปล่อยสามีไว้ลำพัง ขอตัวก่อน ซีไห่ไปกันเร็ว เดี๋ยวท่านพ่อจะถูกสตรีอื่น ฉุดไปทำมิดีมิร้าย ซีไห่ลอบถอนหายใจ ประโยคเมื่อครู่ ช่างขัดหูเขานัก ที่ผ่านมามีผู้ใดบ้างสามารถเฉียดกลายเข้าใกล้ท่านพ่อได้ นอกจากท่านแม่ ถูกสตรีอื่นทำมิดีมิร้ายหรือ สู้กล่าวว่า ทั่วล่านี้ยังมีสตรีนางใด หาญกล้าชไม้ชายตา ทอดสะพานให้บิดาดีกว่า เด็กชายกำหมัดคารวะหมอยาสูงวัย ก่อนเดินตามมารดาไปติดๆ ทั้งสองลัดเลาะผ่านทางด้านหลัง จนถึงหอเรือนเร้น นางจูงบุตรชาย นั่งลงด้านข้างเฉิงอ๋องต้าจวิน ฝั่งซ้ายมือเป็นซุนเว่ยหมินและชิวฉิงเอ๋อหยวนเมิ่งซืออุ้มซีไห่ขึ้นนั่งตักพลางมองตามคนงามและเด็กสาวไปยังโต๊ะด้านหน้าบุรุษรูปงามสามคนฉินหานเฟิงเกาเจ๋อฟางและมหาราชานัสรานกำลังจดจ้องสตรีงดงามนางหนึ่ง ดีดพิณชงโห บนพื้นยกสูงด้วยกริยาอ่อนหวานเข้ากับท่วงท่า ท่วงทำนองดนตรีไพเราะท่านพี่ข้าตกข่าวใช่หรือไม่นางกระซิบถามบุรุษสูงศักดิ์เฉิงอ๋องต้าจวินพยักหน้ามือใหญ่เลื่อนจานขนมเข้าหาภรรยาและบุตรชายชนีเจ้าแม่เงินกู้สะดุ้งน้อยๆขานรับคนงามทั้งขนมเต็มปากเจ้าคะพี่ซุนเมื่อไม่นานหอเรือนเร้นของข้ารับอี้จือ เข้ามานางหนึ่งเพื่อเปิดการแสดงดนตรีสามารถเรียกลูกค้าได้มากเชียวละ หมายเหตุนะคะ พินชงโหคือพินที่ทำมาจากไม้เนื้อแข็งอย่างไม้สนร้อยสายที่ทำมาจากเส้นไหม13เส้นค่ะส่วนอี้จือหรือคณิกาชั้นสูงมาจากหญิงสาวสกุลผู้ดีที่โชคร้ายต้องตกต่ำหรือสาวชาวบ้านหน้าตาสวยที่พ่อแม่นำมาขาย อี้จือหรือคณิกาชั้นสูงเหล่านี้ จะต่างจากโสเภณีตลาดล่างตรงที่จะขายดนตรีขายศิลปะขายการเป็นเพื่อนคุยทำให้ผู้ชายรู้สึกดีเหมือนมีโอกาสได้ตามจีบผู้หญิงสวยๆดีๆซึ่งในชีวิตจริงนั้นหายากโดยปกติแล้วอีจือนั้นไม่ขายตัวหรือถึงขายก็แพงมากและยากมากด้วยความที่อีจือได้รับการฝึกฝนและฝึกสอนในศิลปะชั้นสูงต่างๆทำให้มีกวีเอกของจีนหลายคน มาจากอาชีพนี้ผลงานแต่งกลอนวาดภาพมากมายตกทอดถึงปัจจุบันเป็นเครื่องยืนยันความสามารถอันยอดเยี่ยมของอี้จือคนต่างๆค่ะ กำไรเพิ่มขึ้นนับเป็นเรื่องดีเจ้าค่ะ ดีมาตลอดยกเว้นวันนี้ซุนเว่ยหมินสบตาน้องสาวจึงค่อยกล่าวต่อญาติผู้พี่ของเจ้านิสัยยอดเยี่ยมทีเดียวแม่ทัพน้อยอดสะดุ้งอีกหนไม่ได้คำประชดประชันของคนงามทำเอาซือเจ๊ขนลุกไปทั้งตัวเปี่ยวเกอก่อเรื่องอันใดอีกใช่ไปคะดีมากทีเดียวชิวฉิงเอ๋อจ้องด้วยใบหน้าราวกับจะกินเลือดกินเนื้อทว่าสามบุรุษหาได้รู้สึกตัวไม่ว่าคราวเคราะห์กำลังจะมาถึงยังคงพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติมองอี้จือบนแท่นยกสูงอย่างสำราญกายสำราญใจ ยังไม่รู้ตัวอีก คิดจะเจ้าชู้ประตูดิน ก็ให้มันรู้เสียบ้างว่าถิ่นใคร ซุนเว่ยหมินกัดฟันพึมพำ หยวนเมิ่งซือเห็นประโยคแปลกๆหลั่งไหลออกมาอีกแล้ว หากกระเทยหึงหวงมหาราชาถึงเพียงนั้น เหตุใดไม่เข้าไปหาเลยเล่า นั่งจ้องจนแผ่นหลังเขาทะลุ ไม่เกิดประโยชน์อันใด ชินหานเฟิงโบกมือทักทายญาติผู้น้อง ประจวบกับมหาราชานัสรานและเกาเจ๋อฟาง เหลือบเห็นชิวฉิงเอ๋อกับซุนเว่ยหมินเข้าพอดี สีหน้าแสดงความตื่นตะลึงอยู่ชั่วครู่ ก่อนหันขวับกลับไป ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากฉินหานเฟิง คนของพวกเจ้าดูท่าจะไม่ค่อยชอบใจอยู่หลายส่วน มหาราชานัสรานยักไหล่ เป็นบุรุษมีอันใดต้องกลัว เฉิงอ๋องต้าจวินจิบชาคำหนึ่ง สางเรือนผมภรรยา ดวงตาคมกริบชำเลืองทางซุนเว่ยหมิน เคราะห์ดีที่เกาเจ๋อฟางไหวตัวทัน เขารีบคว้าถ้วยน้ำชาของตน แล้วย้ายมานั่งด้านข้างชิวฉิงเอ๋อโดยไว มีอันใดต้องกลัวหรือซุนเว่ยหมินเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน รินสุรากรอกปากอึกใหญ่ ก่อนกระแทกกาสุราลงกลางโต๊ะดังสนั่น มหาราชานัสรานสะดุ้งโหยง กระเด้งตัวลุกประดุจโดนไฟลวก ยกเก้าอี้มานั่งด้านข้างคนงาม ด้วยใบหน้าซีดเผือด หยวนเมิ่งซือตะครุบปากตนเองและซีไห่ พลางหันตัวเข้าหาแผ่นอกอ๋องหนุ่ม กลั้นอาการขบขันอย่างถึงที่สุด จะหัวเราะเยาะให้มหาราชาเห็นไม่ได้เด็ดขาด มหาราชานัสรานถือว่ายังมีบุญเก่าหนุนนำ มีไหวพริบฉับไว ไม่เช่นนั้นคงได้เกิดเหตุการณ์กาสุราบินเป็นแน่ แต่ที่สนุกสนานยิ่งกว่าผู้ใด คงไม่พ้นฉินหานเฟิง ญาติผู้พี่ของนางกำลังนั่งเอามือกุมท้อง อีกมือหนึ่งทุบโต๊ะ พลางระเบิดเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง จบตอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนนะคะ เผื่อมีคลิปใหม่เข้ามาค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ